ออกไปเปลี่ยนรถนะครับ สลับรถดูนะครับปึ๊บนะฮะสลับลงปึ๊บมาแล้วครับผมโอ้โห นี่อะไรเนี่ยเอ้ย what the fuck เฮ้ยก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับนักซิ่งทั้งหลายวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการสอนหาของแต่งแปลกๆนะของแต่งบัคนะทุกคนมาใส่รีโวคันนี้นะทุกคนนะเออแบบว่าให้มันโดดเด่นกว่าคนอื่นนะ
Yeah, boy.
อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวมีทิ้งท้ายด้วยสอนเป็นทำ เอช พี แบบว่าแบบใหม่นะทุกคนสี่หนึ่งสี่แบบใหม่นะก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะทุกคนโอเคก็มาถึงเราก็เข้าไปที่กาลาดนะครับผมสีสเปรย์นะ นะเข้าไปเลยแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็น เลือกกันชนหน้านะครับผม เนี่ยกันชนหน้าของรีโวนะทุกคนนะนี่เห็นไหม เลือกอันที่สองนะครับผมเนี่ยอันนี้นะครับผม ส่วนการถอดกันชนเนี่ยที่ลองลองทำไม่ได้หรือว่าทำรีโวไม่ได้เนี่ย คือเองต้องมีทองนะครับผมในการทำในการทำรีโวนะเพราะว่า เองจะต้องซื้อนี่ครับอันนี้ที่เป็นของทองนะเองจะต้องซื้อนะครับผมทำถอดกันชนเองจะต้องซื้ออันนี้เนาะมันถึงจะถอดได้นะครับผม ถ้าถ้าแนะนำว่าทำไม่ได้ให้ให้ทำเป็นรถที่มันเป็นของเขียวนะครับของเงินเขียวนะทุกคนอ่าโอเคเรามาทำถอดกันชนเอ้ยไม่ใช่ถอดหาของแต่งบัคกันครับผมเลือกกันชนอันที่สองนะครับนี่ครับผม กด จี จี ขึ้นมาเลยนี่ครับทุกครั้งให้เลือก รูป CarParking นะครับผมนี่แล้วก็กดสามขีดนะครับผม นี่แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ลุงบอกนะตัว A นี่คือจะ ทำการสอนเสกนู่นเสกนี่เสกของแต่งเสกนู่นเสกนี่เสก เสกเงิน ส่วนอันเนี้ยถ้าไว้ทำ เอช พี นะทุกคนอย่าลืมติ๊กอย่าลืมตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับผมมีน้องหลายคนทำไม่ได้นะโอเคอันนี้เราใช้ตัว A นะครับผมกดบันทึกไป แล้วก็มากดนี่ครับค้นหาเลขหนึ่งนะครับผมใส่เป็นตัว D นะทุกคนนะ อ่ากดค้นหาเลยปั๊บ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 ไม่เจออะไรไม่เป็นไรกดเปลี่ยนเป็นอันที่กันชนอันที่สามนะครับผม กด เลขเปลี่ยนเป็นเลขสองนะครับผมกดคำว่าปรับแต่งนะทุกคนปึ๊บอ่าไม่เจอไม่เป็นไร อ่าอย่าลืมเปลี่ยนกันชนอย่าลืมเปลี่ยนกันชนอ่าเปลี่ยนกันชนที่สาม กดเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับผมกดปรับแต่งอ่าเราจะเจอแล้วทุกคน ทีนี้เราก็ทำการไปเปลี่ยนตัวกันเอ้ไปเปลี่ยนของแต่งเป็นไอ้นี่นะครับผม เป็นจมูกนะจมูกบนไอ้บนหลังคาเนี่ยทุกคนเนี่ย อ่าเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันทุกคนนะเออ แล้วก็กด จี จี ขึ้นมาครับผมกด อ่าเปลี่ยนดินสอนะครับอ่าลองสามสิบห้าดูครับผม กดใช่เลยนะครับ อ่าเสร็จนะฮะอย่าเพิ่งกดซื้อนะครับกดเปลี่ยนสีก่อนนะครับที่เราต้องการนะครับผมเราจะใช้สีขาวนะ แล้วกดทิกถูกนะครับผมอ่าลองออกไปเปลี่ยนรถนะครับสลับรถดูนะครับ ปึ๊บนะฮะสลับลงปึ๊บมาแล้วครับผมโอ้โห นี่อะไรเนี่ยเอ้ย What the fuck เฮ้ย ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย มีบันไดขึ้นด้วยทุกคน เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง นี่ครับผมจดไปเลยครับ อันนี้สามสิบห้านะทุกคนนะ สามสิบห้านะทุกคนนะ เออ แบบมาลองค้นหาของแต่งแปลกๆดูนะทุกคนนะ เท่ดีเหมือนกันนะครับผม เออ มันก็เข้า คือเราลุงจะหาของแต่งที่มันเข้ากับรีโวนะทุกคนนะ อันนี้ก็เข้านะ ถือว่าเข้านะ มันเป็นพวกแบบรถกระบะเขาใช้กันนะทุกคนนะ ดูเลยชอบมีบันไดหลังอ่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของแต่งพวกจิ๊บนะ รถรถจิ๊บอะรถทหารอะทุกคน เออ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนอีกครั้งนะครับผม กด จี จี ขึ้นมานะครับผม กดแก้ไข เหมือนเดิมครับ จากสามสิบ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ เลือกก่อนนะครับ เข้ามาเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกตัวเดิมนะทุกคน ดูนะว่าจะเปลี่ยนได้เลยหรือเปล่านะเราไม่ต้องไปค้นหาหลายรอบนะครับ กดเลือกเหมือนเดิมนะครับ บนหลังคานะ อ่า แล้วก็กดเปลี่ยนค่าเลยครับผม อ่า สามสิบสี่ดูซิ กดใช่นะครับผม กดซื้อ กดออกไปเปลี่ยนรถนะครับผม ปึ๊บ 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 อะไรวะ มีอะไร อ๋อ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เป็น เป็นเหมือนคล้ายๆสามเหลี่ยมอ่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆ อ่า พวกเอาไว้ต่อจักรยานที่ว่ารถ เอส ยู วี นะทุกคนนะ เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่นะ เออ ยังไม่เท่าไหร่นะ อ่า เราไปเปลี่ยนดูอีกครับ อันนี้เราไม่ต้องค้นหาหลายรอบนะ เราค้นหารอบเดียวนะครับผม อ่า เข้าไปที่กันชนเหมือนเดิม เอ้ย เข้าไปที่ของแต่งหลังคาเหมือนเดิมนะครับ จมูกนะครับผม อ่า กดติ๊กไว้ยังไม่ซื้อนะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเลยครับผม อ่า ไล่มาครับ สามสามนะครับผม อ่า กดเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วกดซื้อ กดออกไปสลับรถเหมือนเดิม ปึ๊บ ดูนะครับ เป็นไร ปึ๊บ เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหลังคาอีกแบบหนึ่งทุกคน เออ หลังคาอีกแบบหนึ่ง ก็เท่นะ แต่ว่ามัน มันไม่เข้าเท่าไหร่ไง สามห้าเท่นะทุกคน อ่ะ อีก อีกรอบครับผม มา สามสามเนี่ย เอ่อ ลองมาดู สามสอง ดูมั้งครับผม แต่ลุงในใจลุงมีอยู่ สามสิบหก นะ ไม่ก็ สามสิบเจ็ด นะ อ่า ลองดูครับผม เลือกของแต่งนะครับ อันนี้นะครับ จี จี ขึ้นมากด เปลี่ยนเป็น สามสิบสอง ดูครับผม แล้วกดเปลี่ยนสีขาว แล้วกดซื้อ ติ๊กออกไป สลับรถ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ดูดิ ยางอะไร <laughs> เฮ้ย yes เค เฮ้ย ยางอะไรมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย รีโวใส่ยางอะไร เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่มัน เขาเรียก ไอ้พัดลมป่ะทุกคน พัดลม เขาเรียก เหมือน เหมือนเราใส่ไอ้อินเตอร์คูลเลอร์นะ เออ พัดลมอินเตอร์คูลเลอร์นะ แต่มันไม่เด่นไง มันไม่เท่ไง ทุกคนนะ ลองเปลี่ยนดูครับผม ลองไล่ไปดูครับ เมื่อกี้ สามสองครับ ไปดู สามสิบเอ็ด บ้างครับผม ว่าจะเป็นไงครับ นี่มา จี ขึ้นมาเลย สามสิบเอ็ดนะครับผมกดใช่ทีนี้ กดเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกดซื้อนะครับผมแล้วก็ออกไปสลับรถปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรวะ อะไรอ่ะโอ้โหเฮ้ยเสากาดทุกคน เนี่ยแค่นี้เหรอเสากาดเหรอ แค่เนี้ย โอ้โห ไม่เท่เลย อ่าดูสามสิบนะครับผมเดี๋ยวเราเราอะไรดูสามหกดูนะฮะ อ่าเปลี่ยนใหม่ครับผม เอ่อเรามาไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบสี่สิบอ่ะลุงจะไล่ไปถึงสี่สิบนะครับผม จากสามสิบไปสี่สิบนะฮะนี่ครับผม กด จี จี ขึ้นมาเปลี่ยนเลยสามสิบนะครับผม ใช่ปึ๊บเปลี่ยนเป็นสีขาวกดซื้อ กดออกไปสลับรถ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอะไรอ่ะเอ้ยไฟ แอล อี ดี โอ้โห ไฟไม่อยู่ข้างบนเลยอ่ะ น่าจะเป็นไฟของพวกนี้จะเป็นชุดแต่งพวกรถ เอส ยู วี นะรถจี๊ปนะทุกคนนะเออเนี่ย มันก็มันไม่ไม่เข้าไงไม่ไม่ไม่เข้านะครับผมอ่ะเรามาดูสามสิบ สามห้าถึงสามสิบเราไล่แล้วครับไปดูสามสิบหกมั้งครับผม สามสิบหกนะครับดูครับว่าจะมีของแต่งอะไรที่มันเข้านะครับผม ก็จำเลขไว้นะฮะชอบเลขไหนก็มาบอกลุงได้นะเผื่อลุงจะเจอใครในเกมก็ทำให้ได้นะครับผมถ้าลุงมีเวลานะถ้าแบบ มีเวลาเยอะนะ เพราะว่าแจกก็หมดเวลาแล้วครับผมลุงแจกอย่างน้อยก็มีวันละยี่สิบคันอะ เดือนหนึ่งลุงแจกประมาณห้าร้อยคันได้อะคิดดูดิ อ่ะมาทำการเปลี่ยนต่อครับผมนี่ สามสิบหกครับผมไล่ไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ กดเปลี่ยนสีก่อน กดซื้อออกไปสลับรถปึ๊บ ปึ๊บอะไร เฮ้ยแต่ด่วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็เข้าอยู่นะทุกคนเนี่ยเนี่ย ไอ้ยะ เฮ้ยเท่ว่ะ เออ เข้าอยู่นะ ดูดิ โคตรเท่ เฮ้ย ชอบว่ะเนี้ย แม่งเหมือนเราใส่สปอตไลท์อะทุกคน ฮะ เออเท่เหมือนกันนะ โอ้ โอ้ เหมือนเราใส่สปอตไลท์เลยอะดูดิ นี่มันรถแห่นี่หว่า นี่มีสปอตไลท์ข้างหน้าข้างๆนะทุกคนนะ เฮ้ยเท่เหมือนกันนะ เออ แล้วเมื่อไหร่จะมีจักรยานเนี่ยจักรยานจอดตรงนั้นนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เกมจะเอาจักรยานมา มีสปอตไลท์หน้าหลังนะทุกคนเออแล้วก็ ขึ้นมาจากไอ้กระบะท้ายไหมมันก็จะดูแบบสมจริงนะ เออดูแบบว่าเป็นของแต่งที่แบบว่า เข้ากับรีโวอยู่นะ แต่ตรงนี้มันลอยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยกระจกมันลอยนะ อันนี้สามสิบหกนะครับผมทุกคนเออช่วยจำด้วยนะครับผม อ่ามาดูอันที่สามสิบเจ็ดนะครับอันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดนะที่อยู่ในใจของลุงที่ลุงอยากจะทำนะครับผม ปึ๊บนะครับผมปึ๊บ กดอ่าอย่ากดผิดกด ค้นหานะครับผมสามสิบเจ็ดนะครับผมปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็กดติ๊กถูกไปครับผมออกไปดู เปลี่ยนรถ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะอ๋อมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบตัวต่อทุกคนต่อแบบว่า เป็นต่อของพวกไอ้รถจี๊ปอะเออตัวท้ายมันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากอะไปต่อครับผม อันนี้สามสิบเจ็ดนะไม่ไม่ไม่เด่นไม่เจ็บเท่าไหร่นะสามมีสามสิบหกนะแจ่มนะแจ่มนะสามสิบห้าสามสิบหกนะครับผม อ่ามาเปลี่ยนนะครับผมเป็นสามสิบแปดนะครับผม ใช่นะครับผม ปึ๊บเปลี่ยนเป็นสีขาวกดติ๊กถูก ออกไปสลับรถครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอะไรวะ เฮ้ย อ๋อเป็นแบบว่าไอ้กระจกหลังนะทุกคนกระจกหลัง เออใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเหมือนกับว่าของแต่งมันจะเปลี่ยนเป็นรถรุ่นอื่นแล้วทุกคนไม่ใช่พวกจิ๊บแล้วจะเป็นพวกรถแบบรถเอ่อรถคลาสสิกนะพวกไอ้ ชาร์เจอร์ดอทอะไรเงี้ยเออได้แล้วได้แล้วใกล้แล้วทุกคน อันนี้เหมือนเราใส่แบบว่าเขาเรียกอะไรใส่แบบ roll bar หลังแบบว่านี้นะแต่ไม่เข้านะทุกคนมันลอยนะ นะไม่เข้าไม่เข้านะอ่าสามสิบแปดนะครับผม ไปต่อครับผม ไปดูสามสิบเก้านะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วเลขที่ ต้องการใกล้แล้วครับผมใกล้เข้ามาแล้วครับ สามสิบเก้านะครับไปดูสามสิบเก้านะครับดูตัวไหนจะเข้ากับรีโว่นะครับผม อ่ามาครับผม สามสิบเก้านะครับผมทีเด็ดหรือเปล่านี้นะครับผม ลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าครับผม มีสามสิบหกเข้าอยู่นะครับผมมากดติ๊กถูก แล้วก็ออกไปสลับรถครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ทุกคนสามสิบเก้าครับผมมาแล้วนี่แหละครับผมใช่เลยที่ลุงลุงตามหาอยู่ครับผมนั่นคือ roll bar เอ่อตี roll bar ข้างในนั่นเองทุกคนแล้ว roll bar ก็จะออกไปข้างนอกด้วยนะ <laughs> แต่มันก็เท่แล้วทุกคนนะเออตี roll bar นะ นี่ครับผมโอ้โหมันแม่งเหมือนเราแบบว่าที่เขาแต่งกันนะแบบรีโวแบบ all new นะเขาแต่งกันนะอีซูนะใส่ roll bar ข้างในนะทุกคนเออแล้วก็ทำกระจกใสแบบลุงเลยนะทุกคน อ่าเดี๋ยวลุงจะบอกนะครับวิธีทำวิธีการทำกระจกใสนะครับผม ง่ายๆนะไม่ต้องใช้จีจีนะครับผม นี่เราไม่เน้นกระจกดำนะเราเน้นกระจกใสโชว์ roll bar ข้างในนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวไปดูเลขสุดท้ายนะครับผมเลขสี่สิบถ้าไม่โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนกลับมาเป็นสามสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ไล่ตั้งแต่สามสิบยันสี่สิบนะทุกคนนะ แต่สามสิบเก้ากับสามสิบหกนี่แจ่มมากเลยนะทุกคน อ่า แจ่มมากครับผม นี่ดู roll bar ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่สี่สิบนะครับผมเลขสุดท้ายนะ ก็เราได้อ่าสิ่งที่เราต้องการแล้วครับแต่เราจะดูที่สี่สิบนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ สี่สิบนะครับผมมาลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บนะครับผมกดเปลี่ยนสีก่อนนะครับผม ซื้อไปแล้วก็ทำการเอาไปสลับรถ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหอะไรวะ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหสปอตไลท์ข้างหน้าเอามาเพื่อ สปอตไลท์ แอล อี ดี นะ ไม่แจ่มนะทุกคน อ่ะสามสิบเก้ากับสามสิบหกนะครับผมที่โอเคเลยนะครับ ที่ เราค้นหากันมานะครับ ก็ได้เจอแล้วครับ แต่ลุงจะชอบสามสิบเก้ามากกว่านะเออเป็นแนวแบบว่าซิ่งๆนะทุกคนนะสามสิบหกเป็นแนวแบบออฟโรดนะ เออ มาเรามาเปลี่ยนเป็นสามสิบเก้าเหมือนเดิมครับผม อ่าลองเปลี่ยนสีดูนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบ เอ่อจะเข้าไหม roll bar มันต้องเป็นสีน้ำเงินปะอ่ะลองเปลี่ยนสีดูนะครับผม ใช่นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะทุกคน นี่สีน้ำเงินแบบ roll bar เลยนะ อ่าเงินสว่างครับผมกดซื้อ แล้วก็ออกไปนะผม ไปสลับรถปุ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บ อืไม่ได้นะ เปลี่ยนสีไม่ได้นะ แต่ก็สวยนะครับผม เฮ้ยไงล่ะใส่ roll bar ข้างใน <laughs> เหมือนจะแบบเด๋อๆไงไม่รู้แต่ว่าก็ก็ได้อยู่นะทุกคนนะเออใส่ roll bar นะทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปขับโชว์กันแล้วทุกคน ใส่ roll bar เรียบร้อยนะทุกคนนะเออแล้วก็เดี๋ยวมาสอนทำ เอช พี นะครับผม ทำ เอช พี สี่หนึ่งสี่นะที่ลุงบอกนะครับผม อ่า เอามาทำคันนี้ดูครับผม เอ๊ะคันนี้ห้องเครื่องแท้นะ นี่คันนี้ เอช พี แบบ reset เลยครับผม อ่า แล้วก็เข้า จี จี นะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นครับซื้อเครื่องนะครับผมซื้อเครื่องอันที่เราจะซื้อได้นะครับสี่แสนเราซื้อไม่ได้เราซื้อสองแสนนะครับผมปึ๊บ เอช พี ตรงนี้จะเปลี่ยนเห็นไหมเราก็ค้นหา เอช พี ตรงนี้เอาครับผม กด จี จี ขึ้นมาอย่าลืมตั้งค่านะครับ อย่าลืมเปลี่ยนทุกๆครั้งนะครับ ที่จะเปลี่ยนทำ เอช พี นะครับ เปลี่ยนตรงนี้มาเป็นตรงนี้นะครับ อ่า ค้นหานะครับผมสองหกหนึ่งสองกับ เอช พี นะครับ กด Torque หนึ่งพันนะครับผม อ่า ค้นหาเลยครับผม ค่ามันจะเท่าเดิมตลอดนะ ถ้าเราซื้อใช้เครื่องนะ หกหนึ่งสองนะครับ ตรงนี้อย่าลืมตัวเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ เป็นตัว F นะครับผม กดค้นหาเลยครับ เจอแล้วครับผม เปลี่ยนเป็นสี่หนึ่งสี่แล้วครับ ปึ๊บ อืม แล้วก็ค้นหาหนึ่งพันนะครับผม ถ้าเราจำเลขได้มันจะไวนะทุกคน เออ เปลี่ยนเป็นสองพันสามนะครับ นี่ แล้วก็ผัดเจ็ดพันนะครับผม รอบวงเล็บหลังนะ เปลี่ยนเป็นแปดพันนะครับ แล้วก็รอบวงเล็บหลัง เนี่ยเลขมันจะเท่าเดิมตลอดนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องสองแสนนะ เออสามพันห้านะครับ ค้นหา เอาไม่เจอสามพันห้า หลอนแล้วครับทุกคน จี จี หลอน หาค้นหาเจอแล้ว เปลี่ยนเป็นเจ็ดเก้าเก้าแปดนะครับผม อ่าโอเค กด reset หนึ่งทีแล้วกดซื้อเครื่องครับ ปึ้มนะครับผมมาแล้วครับผมสี่หนึ่งสี่นะ แล้วก็ไปซื้อแค่ยางนะครับผม ซื้อดิสเบรก แล้วก็ซื้อ gearbox แค่นั้นเองนะครับผมก็เป็นสี่หนึ่งสี่ที่แบบ step ใหม่สูตรใหม่นะทุกคนนะเออสูตรหยอเซ็ตหยอสองห่ออ่าลืมสอนอ่าทำกระจกใสนะทุกคนเออเรามาทำกระจกใสกันนะครับผมกดเข้าไปที่สีนะครับผม เสร็จแล้วครับผมกดเนี้ยตรงนี้เห็นไหม กดเลื่อนไปจะเป็นคำว่า Windows เห็นไหมทุกคน กดเลื่อนลงนะ แค่นี้ก็ใส่แล้วทุกคนเห็นไหม ตัวเนี้ย เออ เราจะเอาสีขาวก็ได้เนี่ย เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้จะได้ใส่ยิ่งขึ้นนะ นี่เห็นไหม อ่าใส่พอไหม อ่าเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้อ่าพอเราเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเมนหลักเนี้ยแล้วก็กดลูกศรนี้มา ใส่อีกเปลี่ยนเป็นสีขาวอีกนะ ตัวนี้ก็อีกนะครับผมอ่ะใส่แล้วแค่นี้นะครับผม นี่แค่นี้ก็เป็นกระจกใสแล้วทุกคนไหมโชว์ภายในเท่ๆนะทุกคนนะ เออส่วนการถอดไอ ฝากระโปรงก็ไม่ยากนะทุกคนที่ลุงเคยสอนนะกดไปเลือกฝากระโปรงถอดได้ถอดได้จะ ถอดแล้วจะเห็นไอ เครื่องเนี่ยจะเฉพาะรถที่มันสามารถเปิดกระโปรงได้นะทุกคนนะคันนี้มันสามารถเปิดฝากระโปรงได้นะเนี่ยเราเลือกที่ฝากระโปรงอันแรกนะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมาเห็นไหม เสร็จแล้วกดกากบาทครับผมปุ๊บเห็นไหมแค่นั้นเองครับผม ก็คือการถอดกันชนแบบว่าไม่ต้องใช้ ซี จี นะครับผมอ่าโอเคเราไปลองรีโวในในในเกมครับผมว่ารีโวคันนี้จะเท่ขนาดไหนครับผม นี่ โคตรเท่นะครับผม สุดจูนก็ เอาแบบนี้เลย แรงๆเลย สามจุดห้า นะครับผมโคตรง่ายนะกด reset แล้วกด สามจุดห้า เลยทุกคน เออ เป็นสุดจูนแบบรอบรอบ รอบสี่ร้อยเมตรนะรอบวิ่งสั้นนะ อ่าโอเคเข้าไปดูในเกมเลยครับผมว่าจะเท่ขนาดไหนครับผมอย่าลืม ไอ ดี ลุงนะครับผม ไอ ดี ใหม่นะครับ เจ เค สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับผม ถ้าลุงออนก็ จอยเข้ามาได้เลยนะครับไปเลยครับผมมาเข้าไปโชว์รถครับผม
A few moments later.
เนี่ยทุกคนเข้ามาแล้วครับผมโอ้ย roll bar อ่าเดี๋ยวไปดูครับผมว่าคนในเกมจะว่ายังไงครับผมแบบเห็น roll bar แบบที่ลุงใส่แล้วจะตกใจหรือเปล่าครับผม เนี่ยรีโวใส่ roll bar ครับผมหืมโคตรเท่ สวัสดีครับลุงอ่าเห็นไหมเข้าเกมมาปุ๊บมันก็สวัสดีแล้วครับผม สวัสดีหลาน สวัสดีหลาน สวัสดีหลานหลาน เออเสียงในเกมค่อนข้างจะเบาหน่อยลุงขอเพิ่มเสียงก่อนตอนนี้เสียงในเกมนะครับผม เออ เพิ่มปุ๊บมันแรงปั๊บ อ่าลุงเอารถไป ใส่ roll bar มา <laughs> ลุงเอารถไปใส่ roll bar มา อ่าเดี๋ยวเข้าไปโชว์ครับผมว่า นี่นะ เอา roll bar มาใส่ในรีโว่ทุกคนนะ ลุงโดซื้อซื้อแล้ว ลุงโดนล่อซื้อแล้ว นะฮะ อะไรวะล่อซื้อแล้วอะไรวะ เนี่ยนี่มันคือชุดแต่งของไอ้นี่นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้นี่มันก็ใส่เหมือนกันแต่ว่าเห็นไหมมันไม่เข้าทุกคนเห็นไหม เออมันไม่เข้านะทุกคนนะ เออแบบ ไง มันไม่เข้าอ่ะทุกคนเนี่ย roll bar มันจะต้องเข้ากับรีโวนะทุกคน นะ โลบะ ลุงไปใส่ โรบามา <laughs> ลุงไปใส่ roll bar มา อ่ะลองมาแข่งดูสักรอบแล้วทุกคนนะ ว่าจะเป็นไงนะทุกคน ใส่ roll bar แล้วมันแรงขึ้นไหม เอารถไปใส่ roll bar มาครับ เสียปะครับ อะไรวะ ฮะ อะไรวะ คืออะไรเสีย ไม่มีใครแข่งเลยเหรอไปแข่งสักรอบหนึ่งนะทุกคน อ๋อ นึกว่าใส่ ใส่ roll bar ในห้องโดยสาร อันนี้มันชื่ออะไรวะ ชื่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม นี่เซิร์ฟลุงชาโด้เหรอ เปล่าครับ นี่ ยังไงกดกล เท่ไปล่ะ มีแบบวัยรุ่น เจ ดี เอ็ม ลุมล้อมนะ เออ เจอวัยรุ่นกระบะซิ่งเข้าไป นะครับ ไม่มีคนท้าเลยเหรอ ก็ไม่ติ๊กถูกนะ ก็ไม่ได้ติ๊กห้ามห้ามแข่งนะ มาขอแข่งหน่อยเถอะสักคันน่ะ คันไหนก็ได้ ล่วงไปแล้วหนึ่งคัน คันไหนห้าวๆมาเจอกันหน่อยมารถตรงรถตู้ก็ได้มา เออ คันนี้ก็สวยนะ ยารูล่า เดี๋ยวขอแอคถ่ายรูปหน่อยทุกคน หาที่ถ่ายรูปก่อน ทำไมต้องดันด้วยอ่ะ โถเอ้า ติด ลองมาโชว์แอคสาวนะทุกคนนะ แอคสาว แอคสาว เออมาท้ากันหน่อย มา มาแข่งกันหน่อยเธอมา ท้าแข่งกันยากยากนะพอกดท้าแข่งแล้วก็ไม่มีใครอยากแข่ง มา มันท้าแข่งก็ถ่ายรูปก็ได้วะ อย่ารู้ล่ะ นี่ อ่ะ ได้ที่ถ่ายรูปแล้วครับ โลบา โลบา <laughs> จริงๆต้องถ่ายข้างในนะ แบบว่าให้เห็น roll bar นะทุกคนนะ เนี่ย เดี๋ยว บินโดรนถ่ายสักรอบหนึ่งก่อน มีคนอยู่ในรถด้วยอ่ะ เอาอีกแล้วเวลาลุงถ่ายรูปจะมีคนอยู่ในรถตลอดเลยอ่ะ <laughs> มันใส่ มันแบบเข้าไปในรถเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ อ่ะ โอเคมาเราเข้าไปถ่ายในรถก่อน บินโดรนบินโดรน ถ่ายแบบเห็น roll bar นะทุกคนนะ เออเอาไปทำเป็นปกหน้าปกคลิปนะทุกคน หน้าปกคลิปต้องต้องแบบต้องตึงๆนะ นี่ไง ใส่ roll bar ครับผมหน้าปกคลิป จริงๆ roll bar หลอก เขาจะแข่งกันแล้วน่ะ เชิญแข่งกันเลยเราโชว์หล่ออยู่นะ เออ เนี่ยถ่ายแบบเห็น roll bar ทุกคน ใช้ roll bar เนี่ยไง roll bar หน้า roll bar หลังนะ จริงๆมันใส่ได้สองชิ้นนะถ้าเราสามารถซื้อซื้อไอ้จมูกตรงนี้ได้ทุกคนจมูกเนี่ยก็ทำได้ทุกคนได้สองชิ้น ไม่รู้ว่าได้สองชิ้นหรือเปล่าลุงเคยทำอยู่นะ จำไม่ได้นะครับผม อย่างเท่ทุกคน roll bar ไม่เห็นหน้าลุงว่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ายรถก่อน ย้ายฝั่งย้ายฝั่งเออฝั่งนี้ เราต้องหันให้ถูกนะทุกคนนะ หันให้หาแสง เอออย่างนี้แล้วก็บินโดรนเลย นี่ นี่คือการถ่ายแบบว่า ตากล้องมืออาชีพเลยทุกคน ก็จะได้แต่ละคลิปแต่ละรูปนะลุงก็ถ่ายแบบ ค่อนข้างจะแบบ ใช้เวลาถ่ายมาก มีคนขอแลกรถมาแล้วเนี่ย ถ่าย roll bar ก่อนแป๊บนึงหลานๆนี่อย่างเท่ roll bar เราต้องถ่ายให้เห็น roll bar อ่าโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ นี่ดู roll bar นะครับผมสวยไหม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วครับผม ก็มาทำชุดแต่งให้ดูนะครับแบบว่าชุดไหนจะเข้ากับรีโว่นะครับผม สวยหรือเปล่าไม่สวยก็บอกได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้มาเยอะๆนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวซูมหน้าก่อน โอเคไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับจูฮูเอาติด บินไปเลยจูฮู